สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษา ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อร 118/2565 มาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน ซึ่ง ประเด็นก็คือว่าคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ได้พิจารณาประเมินให้ผู้ใหญ่บ้านผ่านการประเมิน แต่ว่าราษฎรในหมู่บ้านไม่ให้ผู้ใหญ่บ้านผ่านการประเมิน ตรงนี้เนี่ยผลการประเมินจะเป็นอย่างไร ก็คือในการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านนั้นเนี่ยในตามกฎหมายเขาได้ให้อำนาจคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ดำเนินการประเมินตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดเอาไว้ และก็จะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นของราษฎรในหมู่บ้านเนี่ยนำมาประกอบด้วย เมื่อคณะกรรมการได้ประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านแล้ว ให้ผ่านการประเมิน แต่เมื่อรับฟังความเห็นของราษฎรในหมู่บ้าน ซึ่งราษฎรเนี่ยไม่ให้ผ่านการประเมิน คณะกรรมการเขาจึงได้จัดประชุมให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้มีการชี้แจงแสดงเหตุผล ผลการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง เพื่อให้ราษฎรตรวจสอบ และก็แสดงความเห็นอีกครั้ง แต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ก็ไม่สามารถจะชี้แจงให้เป็นที่ประจักษ์แก่ราษฎรได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คณะกรรมการได้พิจารณาแล้ว ก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ผู้ใหญ่บ้านไม่ผ่านการประเมิน อันเนื่องมาจากผลการประเมินไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ย แล้วก็เป็นเหตุให้ผู้ใหญ่บ้านต้องพ้นจากตำแหน่งจึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อประชาชนในหมู่บ้านเนี่ย เห็นว่าการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่ผ่านนะครับ ไม่เห็นด้วยกับการให้คะแนนของกรรมการเนี่ยกรรมการนำมาเป็นเหตุผลในการพิจารณา แล้วก็ไม่ให้ผู้ใหญ่บ้านผ่านเกณฑ์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ เพราะตามกฎหมายนั้นเนี่ย เขาให้นำเอาความเห็นของราษฎรในหมู่บ้านมาประกอบในการประเมินด้วยนั่นเองนะครับ